ความหมายของประเพณี ตามพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิต พ.ศ. 2554 ได้ให้ความหมายคำว่าประเพณีไว้ว่า ประเพณี หมายถึงการกระทำกิจกรรมทางสังคม ที่ผู้คนส่วนใหญ่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมา ประเพณีเป็นบรรทัดฐานเกี่ยวกับการดำรงชีวิตตามความคิด ความเชื่อเพื่อปฏิบัติ
ความเจริญแห่งตนและสังคมค่ะ
รูปแบบของประเพณีแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบคือ 1. จารีตประเพณี คือประเพณีที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตาม หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขัดขืน ไม่ถือว่าเป็นความผิด และชั่วจารีตประเพณีเกี่ยวข้องกับศีลธรรมของคนส่วนใหญ่ในสังคมและที่เห็นได้ในสังคมไทย ได้แก่การแสดงความกตัญญูที่ลูกควรมีต่อบิดามารดา ยามเมื่อท่านแก่เฒ่าเป็นหน้าที่ลูกที่จะพึงเลี้ยงดู ถ้าลูกไม่เลี้ยงดูสังคมจะถือว่าคนคนนั้นเป็นลูกอกตัญญูเป็นต้น 2. ขนบประเพณี คือประเพณีที่วางระเบียบแบบแผนไว้โดยตรง เช่นเดียวกับกฎหมายหรือข้อบังคับต่างๆ ซึ่งวางไว้เป็นระเบียบพิธีการ ไว้แจ้งชัด หรือให้รู้ตนเองโดยไม่ได้วางเป็นระเบียบแบบแผน ไว้ว่าควรประพฤติปฏิบัติกันอย่างไร ซึ่งคนในสังคมมีความพอใจ เป็นที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา มีข้อกำหนดบังคับเอาไว้ เช่น สถาบันการศึกษา มีครู มีผู้เรียน มีเจ้าหน้าที่ มีระเบียบการสมัครเข้าเรียน มีการสอนไล่ประเพณีเกี่ยวกับการเกิด การบวช การแต่งงาน การตาย มีกฎเกณฑ์ของประเพณีวางไว้ และอาจเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีความจำเป็น 3. ธรรมเนียมประเพณี คือ เป็นแนวทางการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวันที่ปฏิบัติกันมาจนเคยชิน แต่ต้องไม่ขัดแย้งกัน เป็นเรื่องของทุกคนควรทำและมีผู้ฝ่าฝืนหรือทำผิด ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ แต่อาจถูกตำหนิได้ว่าไม่มีมารยาท ไม่รู้จักกาลเทศะ เช่น การแต่งกาย การรับประทานอาหาร การดื่มน้ำจากแก้วค่ะ
ที่เรียกว่าประเพณี บางอันอ่ะมัน บางอันมันดีต่อสังคมบางอันมันไม่ดีต่อระบบนิเวศอย่างเช่นลอยกระทงหรือว่าเป็นโคมไฟอย่างที่ข่าวมันออกมาหลายๆอย่างเช่นน้ำเสียท่อน้ำตันหรือว่าโคมไฟที่ลอยไปตกบ้านคนอื่นแล้วไฟไหม้เกิดอุบัติเหตุผมเลยคิดว่าแบบบางอันอ่ะมันก็มันส่งผลไม่ดี แล้วก็พิธีแต่งงานบางครั้งอ่ะไอ้บางคนอ่ะอยู่ด้วยกันโดยไม่แต่งงานก็ได้แค่จดทะเบียนสมรส ไม่ต้องยื่นหมั้นหรืออะไรกันแล้วก็อย่างเช่นสงกรานต์ <coughs> สงกรานต์อย่างที่เราเห็นสงกรานต์คือประเพณีที่ใช้น้ำมากซึ่งเราสูญเสียน้ำประปาไปมาก แล้วก็ถุงพวกแป้งพวกอะไรแต่จะมี ส่วนได้คือพวกขายของมันทำให้เราสูญเสียน้ำขยะเยอะ แล้วก็
ขอพูดในประเด็นเรื่องประเพณีวันลอยกระ ทงนะคะ วันลอยกระทงนะคะ ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทยทุกคนนะคะ โดยจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นะคะ ประเพณีลอยกระทงนี้จะกำหนดขึ้น เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะ แล้วก็เป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคานะคะ บางหลักฐานนะคะ เชื่อว่าเป็นการบูชาพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำนะคะ และบางหลักฐานก็ถือว่าเป็นการบูชาพระพุทธ หรือพระมหาสาวกสำหรับประเทศไทยนะคะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ ได้กำหนดจัดขึ้นในทุกพื้นที่ทั่วประเทศเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณที่ติดกับแม่น้ำลำคลองหรือแหล่งน้ำต่างๆนะคะ ซึ่งในแต่ละพื้นที่เองก็จะมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจแตกต่างกันไป ประเพณีลอยกระทงนะคะ เป็นประเพณีที่ผู้คนในสังคมไทยนะคะ สืบทอดกันมาอย่างช้านานด้วยฐานคติความเชื่อต่างๆ และถือว่าเป็นการแสดงความเคารพบูชาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การแสดงออกถึงความกตัญญูและการเห็นคุณค่าของแม่น้ำค่ะ และก็เป็นโอกาสในการจัดกิจกรรมสืบทอดทางวัฒนธรรมร่วมกันของครอบครัวและก็ชุมชนในพื้นที่นะคะ รวมทั้งเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดพระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่งด้วย
ลอยกระทงนะครับ มันไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ ที่คุณพูดว่าเห็นคุณค่าของแม่น้ำมันไม่จริงเลยครับคุณเห็นค่าของแม่น้ำจริงหรือเปล่าครับคุณไปตัดต้นกล้วยมาแล้วมาทำกระทง คือแล้วคุณเอาไปลอย มันทำให้แม่น้ำเน่าเสียนะคุณรู้หรือเปล่า แล้วก็ทำให้ปลาตายได้ พวกตะปูที่อยู่ในกล้วยอะไรเงี้ยครับทำให้น้ำเน่าเสียตายและตะปูตกไปใต้น้ำก็ไอเรื่องโคมไฟครับลอยกระทงมักจะมีคนแอบลอยโคมไฟ มาตรา 59/1 บอกไว้ว่าตามราชบัญญัติบอกว่าบุคคลจะต้องรับผิดชอบในทางอาญาก็ต่อเมื่อ การกระทำเจตนาหรือประมาทนะครับ แต่ว่าที่เขาลอยกันคือเขาเจตนาที่จะลอยแล้วถ้าตกไปบ้านคนอื่นไฟไหม้เขาจะรับผิดชอบยังไงครับ นั่นแหละครับ พอ
คุณบอกนะคะว่าประเพณีลอยกระทงบางทีก็มีการปล่อยโคมลอยใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างนะคะ การปล่อยโคมลอยนะคะ จะเป็นประเพณียี่เป็งนะคะ ซึ่งเราสามารถดูได้จากข้อมูลจากเพจ Facebook ททท ของสำนักงานเชียงใหม่นะคะ ที่คุณบอกว่าการปล่อยโคมลอยนะคะ มันก็จะมีมาตรการกำหนดไว้อยู่แล้วนะคะว่า ในปีนี้ของ 2567 ที่ผ่านมาได้มีการกำหนดในบางพื้นที่ที่มีผลตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 พฤศจิกายนนะคะ โดยมีกฎหมายห้ามปล่อยโคมลอยในพื้นที่ 6 จังหวัด แล้วก็ทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้ประกาศห้ามปล่อยโคมลอยในพื้นที่ มีการกำหนดอย่างนี้แล้วก็
การปรับปรุงประเพณีลอยกระทงให้ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อประชาชนและทรัพยากรธรรมชาติ สามารถทำได้โดยคำนึงถึงความยั่งยืนและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ มีแนวทางดังนี้ 1. ส่งเสริมการใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้วัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ เช่น ใบตอง ขนมปัง หรือวัสดุรีไซเคิลแทนโฟมและพลาสติก รณรงค์ให้ผู้ประกอบการและประชาชนผลิตและใช้กระทงที่เป็นมิตรกับสังคม 2. จัดกิจกรรมแบบสร้างสรรค์ ส่งเสริมการทำลอยกระทง DIY จากวัสดุที่มีในท้องถิ่นเพื่อลดการผลิตขยะ จัดกิจกรรมลอยกระทงออนไลน์ หรือใช้เทคโนโลยี AR เพื่อเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการรักษาสิ่งแวดล้อม 4. การจัดการขยะหลังเทศกาล การวางแผนและจัดทีมงานเพื่อเก็บกระทงอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพหลังงานลอยกระทง นำขยะที่เก็บได้ไปคัดแยกและรีไซเคิล เช่น การนำเศษวัสดุธรรมชาติไปทำปุ๋ยหมัก 5. การลอยกระทงให้ความรู้และสร้างความตระหนักรู้ จัดแคมเปญรณรงค์เพื่อส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการลอยกระทง และเรื่องโคมไฟ
หมดเวลาแล้วครับ
นะคะ
ที่คุณพูดมาเรื่อง AI เรื่อง พวกกระทงที่มันย่อยสลายได้ครับ นั่นแหละครับแต่ว่าก็ยังมีส่วนน้อยนะครับที่ยังทำแต่ส่วนมากเขาก็ยังลอยกระทงแบบกล้วย หรือไม่ก็ไอ้พวกขนมอะครับ นั่นแหละครับมันก็ทำให้น้ำเน่าเสียได้แล้วเรื่องไอ้โคมไฟอะครับไอ้ยี่เป็งนี่มันไม่เกี่ยวเลยนะครับ คุณอย่าเอามาไอ้ลอยกระทงที่ผมหมายถึงอะคือมันมีส่วนน้อยครับเอ้ยไม่ใช่คือโคมไฟที่ผมหมายถึงอะมีส่วนน้อยนะครับที่แอบลอยไอ้ที่นั่นแหละครับแอบลอยขึ้นฟ้าทำให้ไฟไหม้ป่า ประมาณนี้ครับ ไอ้เรื่องลอยกระทงก็ยังมีคนแอบอยู่นะครับแอบใช้พวกตะปูพวกอะไรที่คุณพูดว่า AI หรือว่าลอยทางออนไลน์ครับก็มีนะครับแต่ก็ยังน้อยอยู่เรื่อง รักษา รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยครับมันไม่จำเป็นเลยครับไม่ว่าจะสมัยก่อนหรือว่าสมัยนี้ครับมันคนละยุคคนละสมัยกันแล้วครับคุณลองคิดดูดีๆนะครับก็เรื่องปล่อยปลานะครับคุณเคยเห็นไหมครับปลาตัวเล็กๆเขาจับมาแล้วเขาก็มาขายให้คุณต่อเขาได้กำไรอย่างเดียวเลยเขาไม่ขาดทุนอะไรเลย
หมดเวลาครับ
พูดครับ ประเพณีการแต่งงานเป็นประเพณีที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมและศาสนา มีการปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันโดยมีขั้นตอนและวิธีกรรมที่หลากหลายโดยทั่วไปและต้องมีขั้นตอนต่อไปอย่างนี้ครับขอต่อไปครับ หนึ่งครับการขอขมาพ่อแม่ผู้ชายจะไปขอขมาจากพ่อแม่ของฝ่ายหญิงเพื่อขออนุญาตการแต่งงานเลือกวันแต่งงานเลือกวันและเวลาแต่งงานที่ดีตามความเชื่อของคนไทย 3. เตรียมของขวัญ และเครื่องประดับสำหรับวิธีแต่งงาน 4. วิธีแต่งงานตามประเพณีไทยโดยวิธีทำพิธีนี้และรับคำ สัญญาจากคู่แต่งงาน 5. วิธีลงนามในใบอนุญาตแต่งงานและใบสำคัญ การแต่งงาน ครับขอจบแค่นี้
ไอ้ประเพณีการแต่งงานของคุณนะครับ มันทำให้เกิดความวุ่นวายในการทำพิธี แล้วก็ทำให้ใจไม่ตรงกัน แล้วมันจะมีปัญหาในการหย่าร้างครับผมพิธีมันจะวุ่นวาย แล้วก็ใช้ค่าสินสอดเยอะบางครั้งบางคนบางครอบครัวมันก็เลือกที่จะเอาข้อสอบเอ้ยสินสอดที่ เกินขนาดกำลังของเรา
ต่อนะครับที่คุณพูดว่าเงินที่เขาจะขอเนี่ยมันมากเกินไปบางจริงก็จริงนะครับแต่ บางคนน่ะเขาขอแบบไม่มากเกินไปและเรื่องที่คุณบอกว่าต้อง
ขอพูดต่อนะคะ การแต่งงานนี่เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากแต่งงานแล้วก็มีลูกเท่าไหร่ค่ะ แต่การแต่งงานนะคะ ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญที่สุดในการสร้างครอบครัวที่มั่นคงเลยนะคะ นอกจากนี้การแต่งงานยังช่วยยกระดับฐานะทางสังคมให้สูงขึ้น เพราะในบางครั้งคู่แต่งงานเองก็จะได้สิทธิพิเศษมากกว่าผู้ที่ยังไม่ได้แต่งงานสมรสค่ะ
ขอโต้ต่อเลยนะคะ ที่คุณพูดว่าเรื่องสินสอดสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ หรือคุยกับญาติผู้ใหญ่ก็คือ การบอกญาติผู้ใหญ่ว่าอาจจะเก็บน้อยลงหรือว่าอาจจะไม่เก็บเลยแต่เปลี่ยนรูปแบบนะคะก็คือเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานด้วย แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการมอบสินสอดคือจัดงานแบบมินิมอลแบบเรียบง่ายหรือเชิญแค่ญาติหรือญาติพี่น้องโดยที่ไม่ต้องฟุ่มเฟือยนะคะและลดค่าใช้จ่าย
แล้วที่คุณพูดว่าสินสอดใช่ไหมคะ ในปัจจุบันบางงานแต่งงานก็ไม่เอาสินสอดแล้วนะคะ
ขออนุญาตครับหมดเวลาครับ
ที่คุณพูดว่าไอ้ นั่นเหรอและนี่เรื่องการแต่งกายหรือว่าค่าสินสอดคือถ้าคุณจะคุยกับผู้ใหญ่คุณคิดเหรอครับว่าผู้ใหญ่เขาจะยอมคุณลองดูผู้ใหญ่สมัยนี้ครับเขายอมคุณหรือเปล่า เขาฟังคุณไหม นะครับแล้วเรื่องอันนั้นพูดอะไรไม่รู้ผมพูดไปเป็นผมไม่ได้ฟังนะ พูดถึงเรื่องค่าสินสอดต่อนะครับไอ้มันไม่มีครอบครัวไหนหรอกครับที่เขาไม่เรียกเขาเรียกหมดแหละครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกมากเรียกน้อยแต่อย่างต่ำไม่เกิน50,000หรือ100,000 บาทก็เรื่องจัดงานครับถ้าจัดงานนะครับคุณจะจัดงานใหญ่งานเล็กอันนี้ผมไม่รู้หรอกครับแต่ว่ามันก็ต้องเสียตังค์นอกจากค่าสินสอดแล้วก็ต้องเสียตังค์จัดงานอีกค่าสถานที่อีกหมดเยอะกว่าค่าสินสอดอีกครับ ครับขอจบ การแต่งงานนะครับทำไมต้องให้ผู้ชายขออย่างเดียวถามแค่นี้เลยครับทำไมต้องให้ผู้ชายขออย่างเดียวครับและการให้เกียรติผู้หญิงนะครับมันไม่จำเป็นหรอกครับว่าต้องแต่งงานแล้วให้เกียรตินะครับแต่งงานคือการให้เกียรติมันไม่ใช่เลยนะครับ
อย่างที่เสือพูดนะคะ การแต่งงานนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องให้ผู้ชายไปสู่ขอค่ะ ผู้หญิงก็สามารถสู่ขอได้ค่ะ และเรื่องสินสอดนะคะ บาง ครอบครัว ก็ไม่ได้เห็นด้วยกันค่ะ อย่างเช่น
ไอ้ที่เขาบอกว่าต้องเคารพครอบครัวของฝ่ายหญิงนะครับจริงๆมันไม่จำเป็นเลยครับแค่เราไปหาเขาบ่อยๆทำความรู้จักเขาบ่อยๆทำความสนิทแค่นี้เขาก็เชื่อใจเราแล้วครับเขาก็มั่นใจในตัวเราแล้วครับว่าจะไม่พาลูกสาวเขาไปในทางที่ผิดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแต่งงานก็ได้ครับ
พูดต่อนะคะ ที่คุณบอกว่าการแต่งงานอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับคนไทยในสมัยนี้ คือการแต่งงานนะคะก็ถือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นพร้อมที่จะเลี้ยงดูสมาชิกในครอบครัวที่อาจเพิ่มขึ้นมาหลังจากแต่งงานใช่ไหมคะ แล้วที่คุณบอกว่าทำไมฝ่ายชายจึงต้องเป็นฝ่ายที่ขอฝ่ายหญิงด้วยการแต่งงานหรือว่าเป็นให้สินสอด ถ้า จะคิดในแง่ของผู้หญิงนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าการที่ฝ่ายชายต้องเป็นฝ่ายที่มอบสินสอดให้ฝ่ายหญิงเพราะว่าครอบครัวฝ่ายหญิงจะได้มีความมั่นใจว่าลูกจะแต่งงานเข้าไปในครอบครัวที่มีฐานะเหมาะสมและไม่ตกทุกข์ได้ยากโดยเฉพาะบ้านฝ่ายหญิงในสมัยก่อนที่จำเป็นต้องออกเรือนและพึ่งพาฝ่ายชาย เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วหากคุณไม่สามารถที่จะให้สินสอดแค่นี้ได้คุณจะสามารถเลี้ยงดูเขาและลูกของเขาที่จะเกิดขึ้นมาได้หรอคะ
ที่คุณบอกว่าผู้ชายทำไมถึงต้องไปขอผู้หญิงก็คือ ในยุคนี้นะครับผู้หญิงก็สามารถไปขอผู้ชายได้นะครับเพราะว่าเขาก็ยังบอกกันอยู่ว่าผู้ชายกับผู้หญิงนั้นเท่าเทียมกันในยุคนี้แล้วนะครับ ก็คือสามารถผู้หญิงก็สามารถไปขอผู้ชายได้เหมือนกันนะครับ
ครับเสาหลักครอบครัวครับมันจำเป็นต้องแต่งงานด้วยเหรอผมถามแค่นี้เสาหลักครอบครัวมันไม่จำเป็นต้องแต่งงานก็ได้ครับและเรื่องสินสอดครับถ้าคุณพูดว่าแค่นี้ให้ไม่ได้
ผมให้ครับ เขาขำครับ
ยกมือ ใครขำครับ
นี่ครับเบลครับ ไม่ให้เกียรติผมเลยครับ
เอาขำผม
ไม่ให้เกียรติผมเลยครับ เขาขำเขาเสียมารยาท
แต่ เขาอยู่ฝ่ายเดียวกันนะ
เอ้าเออลืมไป
ครับต่อครับขอต่อ
ครับครับ
อย่างน้อยขัดจังหวะได้ปะ
เรื่องค่าสินสอดครับที่คุณพูดว่าแค่นี้แค่นี้นี่มันแค่ไหนไม่ใช่แสนกว่าบาทแล้วครับที่คุณบอกว่าแค่นี้ แล้วตลอดระยะเวลาก่อนแต่งงานแล้ว แบบบางคนคบกันมา7-8 ปีแล้วค่อยมาแต่งงานแล้วเงินที่แต่งงานเหรอเอ้ยเงินที่ทำมากันเหรอ ที่ทำมาก็ให้อาจจะให้พ่อแม่ฝ่ายหญิง พ่อแม่ฝ่ายชายก็ช่วยๆกันไปครับ มันก็เลยไม่มีเงินเก็บที่จะมาแต่งงานอะไรเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนที่เราคบกันตอนแรกๆไม่มีใครพูดหรอกครับถึงเรื่องแต่งงาน เพราะว่าเราเพิ่งคบกันแรกๆเข้าใจไหมครับ ดีแล้วครับ
ลูกนะคะ ทุกคนก็สามารถดูแลได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องแต่งงานแล้วมาดูแลครอบครัวค่ะ แต่งไม่แต่งก็ดูได้หมดค่ะ ยกตัวอย่างครอบครัวหนูนะคะ แม่หนูมีลูกสองคนแม่ไม่ได้แต่งงานยังดูได้เลยค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
คือ เงินสินสอดนะครับ ถ้าเราให้ไปนะครับ เราก็ต้องเอาไปใช้ด้วยกันอยู่ดีครับ ก็มันแล้วแต่ครอบครัวครับว่า เขาจะเรียกหรือไม่เรียกสินสอด เพราะสุดท้ายเราก็ต้องเอาเงินที่ได้มาใช้ด้วยกัน
พูดมันผิดนะผมมันเป็นแค่บางครอบครัวครับคุณลืมละเออนะ
อันนั้นครับที่คุณพูดอะมันผิดที่คุณบอกว่าเอาเงินสินสอดมาแล้วมาใช้ด้วยกันไม่ใช่ครับ70%ครับให้พ่อแม่ของฝ่ายหญิงหมดครับ ไม่มีว่าผู้ชายไอ้ฝ่ายชายจะได้นะครับไม่มีครับมีแต่จะเสียครับที่ไปแต่งงานครับมีแต่เสียกับเสียครับแล้วก็อันนี้แค่คุณพูดเรื่องสินสอดนะครับถ้าค่าโต๊ะจีนค่างานจัดงานอะไรครับเยอะมากครับหมดเงินไม่ต่ำกว่า200,000ครับ หรือไม่ก็น้อยกว่านั้นแต่อย่างน้อยก็มีหลักแสนครับขอจบครับ
กูรีวิวอะ จัดงานเสร็จยังต้องมาหาเงินกินต่ออีกครับผม จบครับ
ครับผมแต่สุดท้ายนะครับ
ยกมืออย่าง
อ้าวกูยกไปแล้ว
เอาเนี่ย
ยังไงก็แต่งงานครูก็ต้องมีความพร้อมอยู่แล้วครับยังไงครูก็ต้องมีแบบ มีกระตังอยู่แล้วครับตามนั้นแหละครับรู้เรื่องไม่พูดเยอะ
ขอพูดต่อค่ะคุณบอกว่าครอบครัวคุณไม่ได้แต่งงานใช่ไหมคะคุณเห็นสมัยนี้ไหมคะคนส่วนใหม่ คนส่วนมากก็ยังมีการจัดงานแต่งงานถึงคุณจะเคยจดทะเบียนสมรสแล้วอีก10 ปีให้หลังต่อให้คุณจะแก่เฒ่าใกล้ตายแล้วคุณก็สามารถแต่งงานได้ แล้วก็ การแต่งงานก็ยังถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น
ขอครับแต่ไม่ตั้งใจฟังครับ
ใครนะ
เมื่อกี้
หัวหน้าครับหัวหน้ามันไม่ตั้งใจฟังครับ
บอกใกล้ใกล้ตายครับผม
ครูคะขออนุญาตนะคะวานั่งเล่นโทรศัพท์ค่ะ
ฝั่งมึงก็เล่น
อ้าวอะไรอ่ะ
เล่นไอ้รัฐศาสตร์ไอ้เหี้ยเล่นมา
คนส่วนใหญ่มักจะแต่งงานกันครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีฐานะครับ ค่อนข้างที่จะดีหน่อย ส่วนคนที่ฐานะไม่ค่อยดีก็เลือกที่จะ จดทะเบียนอย่างเดียวครับ
โอ้ต่อครับที่คุณบอกว่าไอมีการเตรียมพร้อมครับแล้วก่อนเตรียมพร้อมคุณทำอะไรครับคุณทำงานหาตังค์นะครับแล้วก็ ตั้งใจทำงานหาตังค์เป็นปีเพื่อมาแต่งงานวันเดียวคุณทำเพื่ออะไรครับเก็บเงินเป็นแสนเพื่อมาแต่งงานแต่นี่เอาเงินไปกินดีกว่าไหมครับ เอาเงินไปซื้อบ้านอยู่ดีกว่าไหมครับคือทำได้หลายอย่างครับเงินที่คุณมาแต่งงานนะครับ
ก็นะคะถึงจะไม่มีการให้สินสอดหรือว่า คนส่วนใหญ่นะคะที่มีฐานะก็จะแต่งงานกันนะคะอย่างเช่นคนในสมัยนี้นะคะก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นความพร้อมก่อนก็คือการคุยกันก่อนที่จะแต่งงานนะคะหรือว่าถ้าไม่แต่งงานสามารถเปลี่ยนเป็นการผูกข้อแขนได้นะคะเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะคะก็คือเชิญแค่ญาติหรือว่าคนรู้จักมาร่วมงานนะคะ จบเพียงเท่านี้ค่ะ
พูดกันเรื่องแต่งงานครับไม่ใช่เรื่องหมั้นครับ เรื่องแต่งงานครับ แล้วก็ที่คุณบอกว่า เรียกผู้ใหญ่มาผูกข้อแขนมันก็คือการหมั้นครับมันไม่ใช่เรื่องการแต่งงานเราคุยกันเรื่องการแต่งงานครับคุณอย่านอกประเด็นครับ
การหมั้นก็อยู่ในประเพณีการแต่งงานนะคะหรือว่าคุณไม่รู้คะ ขอจบค่ะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าการหมั้นก็อยู่ในประเพณีการแต่งงานประเพณีการแต่งงานนะคะไม่ใช่การแต่งงาน
ต่อ
ยังไม่จบค่ะ บอกว่ายังไม่จบค่ะ การหมั้นก็ถือว่าเป็นขั้นตอนในประเพณีการแต่งงาน ก่อนแต่งงานก็ต้องหมั้นก่อนใช่ไหมคะ หรือว่าคุณจะแต่งเลย มันก็ไม่ได้ก็ต้องหมั้นก่อนค่ะ ค่ะ ขอจบค่ะ
แต่มันเสร็จก็ต้องแต่งงานไม่ใช่เหรอครับ
เขาพูดต่อ บางคนบางครอบครัวเขาก็ไม่ต้องมั่นครับบางทีเขาก็แต่งเลย ครับผมไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว
ขอโต้ต่อค่ะที่คุณบอกว่าบางคนไม่ได้หมั้นแต่แต่งเลยค่ะประเพณีการแต่งงานสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่คุณจะสะดวกนะคะคุณจะหมั้นก่อนหรือแต่งก่อนก็ได้หรือจะไม่หมั้นและแต่งเลยหรือจะหมั้นเฉยๆแต่ไม่แต่งก็ยังถือว่าเป็นประเพณีการแต่งงานอยู่ดีค่ะแค่ลบขั้นตอนพิธีกรรมส่วนไหนออกไปแต่ก็ยังถือว่าเป็นประเพณีการแต่งงานอยู่ดีค่ะค่ะขอจบค่ะค่ะขอพูดนะคะประเพณีขึ้นบ้านใหม่นะคะเป็นประเพณีที่สำคัญในวัฒนธรรมของไทยนะคะ โดยจะมีทั้งความเชื่อ และสังคมค่ะก็คือตามคนสมัยก่อนนะคะจะเชื่อว่าการจัดงานขึ้นบ้านใหม่นะคะคือการเสริมสิริมงคลแล้วก็ความเป็นมงคลให้กับบ้านค่ะไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะและก็ยังสร้างเสริมความมั่นใจให้กับคนในบ้านนะคะว่าบ้านตอนนี้คืออยู่แล้วก็สงบสุขค่ะ และยังถือว่าเป็นการรวบรวมกลุ่มคนนะคะหรือเป็นการเหมือนว่าแวะทักทายเพื่อนบ้านค่ะจัดให้มีการสังสรรค์จะได้มาทำความรู้จักกันเผื่อเกิดเรื่องอะไรจะได้มีการช่วยเหลือกันได้ง่ายนะคะคือบางทีในสมัยนี้หากสมมุติไม่ได้จัดเนี่ยค่ะก็จะอยู่แต่ในบ้านไม่รู้จักเพื่อนบ้านสักคนเลยค่ะแล้วก็พอมีอะไรเกิดขึ้นก็อาจจะไม่สามารถที่จะ
ขออนุญาตนะครับ
ไปขอความช่วยเหลือได้ค่ะ
หมดเวลา
ผมแบบ ค่าใช้จ่ายสูงนะครับอย่างแรกเลยครับ ผมก็ต้องจ้างโต๊ะจีนเหมือนเดิมครับเหมือนกับการแต่งงานนะครับขึ้นบ้านใหม่ ที่คุณบอกว่าไล่สิ่งไม่ดีนี่สิ่งไม่ดีคืออะไรครับคุณกลัวผีหรือเปล่าครับ สิ่งที่ไม่ดีคุณบอกว่าทำให้บ้านร่มเย็นสบายมันไม่เกี่ยวหรอกครับจริงๆอ่ะ คุณอยู่บ้าน คุณไม่ต้องขึ้นบ้านใหม่คุณทำบุญทำบุญให้บ้านเหรอครับบ้านมันได้หรือเปล่า บ้านก็ไม่ได้ครับและที่คุณพูดว่าไอ้ รอบบ้านนะครับแถวบ้านมีจะมีเพื่อนบ้านมาช่วยไม่จำเป็นหรอกครับคุณเดินไปหาเขาไปเรียกเขามาคุยด้วย เอาข้าวไปฝากเขาก็ได้ครับ
อย่างที่ฝ่ายเสนอพูดนะคะ การทำความรู้จักนะคะ การทำความรู้จักไม่จำเป็นต้องเจอหน้ากันค่ะ อย่างเช่นการทำความรู้จักออนไลน์ค่ะ ในการ make friend หรือการแนะนำตัว
หมดเวลาครับ
นะคะที่คุณบอกว่า make friend ออนไลน์ ออนไลน์คือเป็นเพื่อนข้างบ้านคุณเหรอคะถ้าไฟคุณไหม้เขาจะช่วยคุณได้ไหมคะถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างโจรขึ้นบ้านเขาช่วยคุณได้ไหมคะก็ช่วยไม่ได้ค่ะ แล้วก็ที่คุณบอกว่า มันเสียค่าใช้จ่ายเยอะต้องจ้างโต๊ะจีนไม่จำเป็นต้องจ้างโต๊ะจีนก็ได้ค่ะคุณทำแกงแค่หม้อหนึ่งก็ได้ค่ะคุณสามารถเลือกเพื่อนบ้านแล้วก็บอกว่าเป็นการจัดขึ้นบ้านใหม่ของคุณเองแล้วแต่กำลังทรัพย์ของคุณไม่จำเป็นต้องไปจัดโต๊ะจีนใหญ่โตเวอร์วังอะไรขนาดนั้นก็ได้ค่ะค่ะจบแล้วค่ะ
ต่อ ทำไมครับคุณทำแกงหม้อเดียวกินทั้งบ้านก็ได้ครับไม่ต้องไปเรียกใคร แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่มันก็ต้องเอาพระมาสวดเอาพระมาทำอะไรมันก็วุ่นวายครับคุณทำกับข้าวกินเองก็อิ่มอยู่แล้วครับคุณจะไปให้คนอื่นกินด้วยทำไมครับ ครับต่อมา
การทำความรู้จักนะคะการ make friend คะเราไม่รู้ว่าเขามาจากไหนบางทีเขาอาจมาจากข้างบ้านเราก็ได้
ขออนุญาตครับ ข้างหลังไม่ตั้งใจฟัง
ผมขออนุญาตเลยครับสองคนนั้นไม่ตั้งใจฟังครับ
ทำไมอ่ะ
มันเล่นตุ๊กตาอยู่นะครับครู
ชีวิตที่
ผมไม่น่าเกลียด
ไม่มี
ครับ
ไม่มี
เนี่ย
ไม่มีอะไรจะบอกแล้ว
โอ้ยพอ
เพื่อนนั่งเล่น
ไม่ตั้งใจฟังอะครู
คือมันจะเอา
ไม่ยอมเนี่ย
คือจ้องจ้องอย่างเดียวอ่ะ
จะเอาอย่างเดียวเลย
ใช่ อะไรก็ได้แม่งนั่งเล่นเกมเปล่า
ค่ะขอโทษค่ะ การทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะที่คุณว่าสิ้นเปลืองเอาจริงๆนะคะ เอาง่ายๆก็แค่นับพระนิมนต์พระสักองค์แค่องค์เดียวก็พอแล้วค่ะเข้าบ้านหรือว่าจะนิมนต์เป็นพระพุทธรูปก็ได้ค่ะพระพุทธรูปเฉยๆที่เป็นพระค่ะเข้ามาในบ้านจุดธูปไหว้พระไหว้เจ้าที่แค่นั้นก็ถือว่าเป็นการขึ้นบ้านใหม่เรียบง่ายที่สุดในโลกของคุณที่อาจจะเคยเจอขึ้นบ้านใหม่นะคะมันก็เป็นเพื่อความสบายใจที่ผู้ใหญ่ในครอบครัวอาจจะอยากทำหรือเราอาจจะอยากทำเองเพื่อความสบายใจที่ผมว่าภูตผีปีศาจที่กลัวอะไรนั่นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันค่ะ แล้วแต่คนนะคะที่ว่าอยากทำหรือไม่อยากทำแล้วก็ถือว่ามีข้อดีนะคะถึงมันจะสิ้นเปลืองก็ปล่อยให้มันสิ้นเปลืองไปเถอะค่ะมันคงไม่มากมายจนทำให้คุณล้มละลายก็มันก็ถือว่าเป็นข้อดีอาจจะได้พบปะเพื่อนบ้านในละแวกบ้าน เขาอาจจะเป็นคนช่วยสอดส่องดูแล บ้านคุณเวลาคุณไม่อยู่บ้านนะคะแล้วก็อาจจะช่วย ดูแลรักษาอย่างเช่นคุณอาจจะมีน้องลูกหลานหรืออาจจะมีมอไซค์ที่คุณรักสักคันอยู่ในบ้านและมีโจรขึ้นบ้านเขาอาจจะช่วยคุณก็ได้ค่ะหรือต่อให้ไฟไหม้บ้านหรือบ้านคุณถล่มเขาอาจจะโทรหาคุณเพื่อขอความเพื่อให้คุณรับทราบถึงบ้านของคุณให้ช่วย แล้วหลักๆเลยก็คือความสบายใจของตัวคุณเองค่ะ คุณอาจจะอยากได้ความสบายใจเป็นที่พึ่งพาจิตใจอะไรสักอย่างที่ช่วยให้คุณรู้สึกดีว่าที่บ้านอ่ะปลอดภัยสำหรับการอาศัยอยู่ในครอบครัวครอบครัวของคุณปลอดภัยในการอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นความสบายใจของตัวคุณเองและก็คนในครอบครัว
ประเพณีขึ้นบ้านใหม่คือประเพณีที่งมงายครับผมว่า มีแต่อะไรที่เสียตังค์ที่คุณพูดว่าเอาพระพุทธรูปเอาพระพุทธรูปมาองค์เดียวมันไม่จริงหรอกครับ บ้านไหนใครเขาจะทำกันมันไม่มีนะครับ ถ้าผีมีจริงครับคนทั่วประเทศเขาก็คงขึ้นบ้านใหม่กันหมดแล้วครับอย่างที่ผมพูดนะครับประเพณีไทยมีแต่เสียตังค์กับเสียตังค์มันไม่จำเป็นหรอกครับ ไอผมเคยได้ยินนะครับที่เขาพูดว่า ขึ้นบ้านใหม่แล้วเงินทองจะไหลมาเทมาไม่จริงหรอกครับถ้าคุณไม่ออกไม่ขี่รถออกไปหาเงินมันจะมีเงินไหลเข้ามาไหมครับ
คุณพูดนะคะกล้องวงจรปิดก็มีนะคะส่วนผีนะคะมันงมงายเกินไปค่ะเรายังไม่เคยเห็นผีจริงๆเลยคุณเคยเห็นแล้วเหรอคะบางบ้านอาจจะเป็น introvert ไม่อยากเข้าสังคมก็ได้ค่ะคุณไม่ได้รู้เลยคะบางบ้านอาจจะมีการเปิดเพลงเสียงดังจัดเรียนนานเยอะจนดึกก็ได้ค่ะ
ก็คือประเด็นก็คือคุณบอกว่ามีเพื่อนบ้านจะดีใช่ไหมครับแล้วถ้าเพื่อนบ้านเป็นโจรเองล่ะครับคุณจะทำยังไง แล้วเขาจะโทรมาบอกหรือเปล่าว่าเขาจะขึ้นบ้านคุณวันนี้
ครับ ครับขอต่อไอ้เพื่อนบ้านครับ เราไม่จำเป็นต้อง จัดงานเลี้ยงให้เขาเลยอะไรก็ได้ครับเขาเป็นคนดีอยู่แล้วครับผมว่าไม่จำเป็นต้องไปจัดงานให้เขาหรือไม่ก็ ไม่ต้องเอาอะไรให้เขาอะครับคนไทยเขาก็รักกันอยู่ครับเขาก็ช่วยๆกันอยู่ครับคนแถวบ้านเดียวกันครับ
ผมเนี่ยครับ คือ การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับไม่มันไม่จำเป็นต้องจัดพวกโต๊ะจีนเสมอไปครับคือเราก็ต้องคำนึงถึง แขกที่มาด้วยนะครับว่ามีที่จอดรถไหมถ้าไม่มีแขกก็จะไม่ได้มาครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอเวลาเขาทำบุญขึ้นบ้านใหม่กันเขาจัดโต๊ะจีนแล้วเขาจะ จัดโต๊ะจีนพวกตามพวกท้องถนนนะครับแล้วเขาก็
หมดเวลาครับ
จะปิด